โอ๊ย ช่วยด้วย เสียงโครมครามที่ดังออกมาจากห้องน้ำทำให้เพลงขวัญที่กำลังง่วนอยู่กับการทาครีมบำรุงผิวอยู่หน้ากระจกใส ตกใจอย่างแรง ดวงตาคู่งามเปิดกว้าง หันหน้ามองไปตามแหล่งกำเนิดเสียง พร้อมพาร่างบางไปยืนอยู่ตรงประตูห้องน้ำอย่างตั้งใจ ยื่นมือเรียวเล็กบิดลูกบิดห้องน้ำแทบทันที เมื่อประตูถูกเปิดออกกว้าง เพลงขวัญก็ต้องตกใจเพิ่มเป็น2 เท่า เมื่อเห็นร่างงามของหญิงคนรัก นั่งอยู่ในอ่างน้ำ ใบหน้าของปานตะวันเหยเก คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน บ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่กำลังก่อเกิดขึ้นกับเธอในตอนนี้ คุณจอย คุณเป็นอะไรคะนี่ เพลงขวัญพุ่งตัวเข้าไปหาหญิงคนรักอย่างรวดเร็ว ด้วยรู้สึกเป็นห่วงคนที่นั่งอยู่ในอ่างน้ำอย่างห่วงใย สีหน้าของเพลงขวัญลนลาน ดวงตาคู่งามจ้องมองข้อศอก ที่ตอนนี้ถูกเจ้าของประคองด้วยมืออีกข้างอย่างใส่ใจ คุณจอย คุณจอยเป็นอะไรคะ คุกเข่านั่งลงข้างๆอ่างอาบน้ำอย่างอัตโนมัติ คุณเพลง จอยลื่นนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะลุกไปเอาผ้าเช็ดตัว แต่ก็ลื่นล้มเสียก่อนนะคะ พูดบอกคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยเสียงที่แผ่ว ไหนคะ เจ็บตรงไหน มาให้เพลงดูหน่อยสิคะ พูดพร้อมยื่นมือเรียวเล็ก ไปจับข้อศอกที่หญิงคนรักประคองอยู่อย่างเบามือ เจ็บมากไหมคะ คุณจอย เจ็บมากเลยค่ะ คุณเพลง ปานตะวันมองสบตากับหญิงคนรัก ด้วยดวงตาที่พรั่งพราวระยับใส คุณเพลงเป็นห่วงจอยอยู่ใช่ไหมคะ ถามคนข้างๆออกไปอย่างหวังคำตอบ ห่วงสิคะ ไม่ห่วงคุณแล้ว เพลงจะห่วงใครได้อีกล่ะคะ ตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่สุดแสนจะจริงจัง ไหวไหมคะ ลุกออกไปข้างนอกก่อนไหม เอ่ยถามคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยน้ำเสียงอ่อนละมุนนุ่ม มาค่ะ จอยจะช่วยประคองนะคะ ยื่นมือเรียวเล็กไปข้างหน้าหวังประคองคนที่อยู่ในน้ำอย่างห่วงใย จับมือกับคนที่นั่งอยู่ในอ่าง อย่างหวังจะฉุดดึงให้ลุกขึ้นยืน แต่ขณะเดียวกันแรงที่เธอออกแรงดึงคนตรงหน้ากลับมีกำลังน้อยกว่าคนที่นั่งอยู่ในอ่าง ทำให้ร่างบางของเพลงขวัญเสียหลักเซไปข้างหน้า ในจังหวะที่เธอลุกขึ้นยืน ส่งผลให้ร่างงามของเพลงขวัญล้มลงไปในอ่างน้ำซ้ำยังตกอยู่ในอ้อมกอดของคนที่นั่งอยู่ในอ่างอย่างอัตโนมัติ ว้ายคุณจอย เสียงใสหวานเปล่งออกมาด้วยความตกใจ สิ้นเสียงสะโพกผายงามของเธอ ก็นั่งลงที่ตักของคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว คุณเพลงเจ็บตรงไหนไหมคะ ถามคนในอ้อมกอดยิ้มยิ้ม ใบหน้างามที่แสดงความเจ็บปวดอย่างมากเมื่อครู่นี้ ของปานตะวันแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มกว้างออกมาอย่างเต็มหน้า คุณจอยเล่นอะไรคะนี่ เพลงเปียกน้ำหมดเลยค่ะ โวยอีกคนออกไปเมื่อความตกใจจางหาย คุณจอย คุณไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมคะนี่ เสียงใสแหวใส่อีกคนอย่างตั้งใจ มองหน้าคนที่เธอนั่งตักอยู่ตาเขม็ง พลันสายตาคู่งามก็สบประสานกับดวงตาอีกคู่อย่างตั้งใจ ทันใดนั้นหัวใจดวงน้อยของเพลงขวัญก็แกว่งไหวขึ้นมาแทบทันที เมื่อมองใบหน้างามที่ตอนนี้หยดน้ำเล็กๆเกาะพังพลาวไปทั่วใบหน้า และพลาวระยับอยู่ทั่วไหล่บางทั้งสองข้าง ของคนที่อยู่ตรงหน้า ภาพของหญิงคนรักทำเอาเพลงขวัญเกิดความวาบหวามในหัวใจขึ้นมาคลามคลัน คุณจอย ไหนบอกว่าเจ็บ ประโยคต่อไปยังไม่ผ่านลำคอออกมา ปากบางของเพลงขวัญก็ถูกปากอุ่น ของคนที่กำลังประคองกอดเธออยู่ ประกบปากบางของเธอ ยังห้ามใจไว้ไม่ไหว ปากอุ่นของปานตะวันสัมผัสปากนุ่มของคนในอ้อมกอดอย่างตั้งใจ เพลงขวัญตกใจกับสัมผัสที่เธอได้รับแทบทันที ดวงตาคู่งามเปิดกว้างออกมาอย่างตื่นตระหนก สัมผัสจาบจ้วงที่เธอได้รับทำให้มือบางดันล่างงามออกห่างจากอีกคนยังหวั่นใจ แต่ความพยายามของเธอก็ไร้ผล ด้วยร่างงามถูกคนใต้ล่างกอดรั้งเข้าหาอย่างแนบแน่น เสียงอู้อี้ผ่านลำคอขาวผ่อง เพลงขวัญหลุดเสียงคางประท้วงคนใต้ล่างที่สุดแสนจะวาบหวามออกมาอย่างอดไม่ได้ แรงเสียดสีสองร่างทำให้หัวใจของเพลงขวัญกำลังหวาดหวั่น เกิดความรู้สึกแปลกๆกระจายไปทั่วท้องน้อย ส่งผลให้แรงต้านในตอนแรกผละแผ่วลงเรื่อยๆ เพลงขวัญพยายามจะเอ่ยประท้วงการกระทำของคนที่กำลังสัมผัสเธออยู่อย่างตั้งใจ แต่ ก็ได้แต่คิด เมื่อปานตะวันแทรกลิ้นร้อนเข้าไปเติมเต็ม เก็บเกี่ยวความหอมหวานในปากหอมนุ่มละมุนลิ้นนั้น ความวาบหวามซาบซ่านเข้ามาแทนที่ จนความอุ่นของน้ำที่อยู่ในอ่าง ดูเหมือนจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เพลงขวัญรู้สึกตัวลุมๆเหมือนคนจับไข้ ปานตะวันเลาะเล็มความหอมหวาน ตวัดปัดป่ายลิ้นเรียวเล็กไปทั่วโพรงปากชื้น ฝ่ามือบางลูบไล้สีข้างอย่างสำรวจ มืออีกข้างของปานตะวันดันแผ่นหลังของคนบนล่างเข้าหาเนื้อนวลนุ่มเต่งตึงของเธออย่างจงใจ ขณะนี้หัวใจดวงน้อยของปานตะวันเต้นละส่ำร่างงามถูกความเสียวซ่านจู่โจมเล่นงานอย่างยากจะถอนตัว ขณะนี้สมองของเพลงขวัญขาดการสั่งการเลี้ยวแรงหดหายจนขยับเขยื้อนตัวได้ยากยิ่ง สัมผัสจับจ้วงเอาแต่ใจทำเอาเพลงขวัญแทบขาดใจ และ ดูเหมือนว่าคนใต้ล่างของเธอจะไม่หยุดง่ายๆหากเธอไม่หยุดเอง เพลงขวัญคางออกมาด้วยเสียงที่ผละแผลว พางเบี่ยงหน้าหลบปากของอีกคนอย่างตั้งใจ เธอพยายามดึงสติของตัวเองให้กลับมา แต่ตอนนี้คนที่กำลังประคองเกาะเธออยู่กลับกลืนกินบทเบียดเลียวปากอิ่มของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ซ้ำสมองที่เรียกกลับมาได้เมื่อครู่ก็หายไปอีกจนได้ ขณะที่เพลงขวัญอยู่ในคลื่นของพิศวาสอยู่นั้นปานตะวันก็ลากเลื่อนริมฝีปากไปตามลำคอละหง ปากนุ่มยึดซอกคอขาวหอมกลุ่นพร้อม ขบเม้มเบาๆเป็นทางยาว ทำเอาเพลงขวัญสะดุ้งใจสั่นไหวในหัวใจยิ่งนัก เพลงขวัญเริ่มเบี่ยงตัวและพยายามดันหน้าสวยออกห่างอีกคนเป็นพลวัน แววตาคู่งามของปานตะวันก็เปล่งประกายโปรยเสน่ห์ส่งให้เพลงขวัญอย่างรู้ตัว กริยานั้นออกมาจากข้างในอย่างอัตโนมัติ รอยยิ้มผุดผลาบหวานของปานตะวันทำเอาคนที่ยิ้มให้แทบคลั่งตาย เพราะตอนนี้เพลงขวัญชักไม่อยากออกจากห้วงเสน่ห์ของเจ้าของรอยยิ้มนั้นเสียแล้ว คุณเพลงขอจอยจูบต่ออีกหน่อยนะคะ เสียงกระซิบพร่าอาวรณ์ปนอ้อน ข้างๆหูเล็กเลียว พร้อมขบเม้มเบาๆยังหยอกเอิน การกระทำของอีกคนทำเอาเพลงขวัญถอนหายใจออกมายาวเหยียด คุณจอยทำไมทำลุ่มล่ามกับเพลงอย่างนี้ล่ะคะ ปรามอีกคนออกไปด้วยเสียงที่สั่นๆ ซ้ำตอนนี้เพลงขวัญก็ควบคุมตัวเองได้ยากยิ่ง สิ่งที่เธอทำคือกัดริมฝีปากนุ่มเอาไว้นิดๆ เพื่อเรียกสติเธอให้กลับมาดังเดิม ปานตะวันจ้องมองปฏิกิริยาสุดแสนจะเซ็กซี่นั้นด้วยดวงใจกระตุกวูบไหว ผิวแก้มใสของเพลงขวัญกลายเป็นสีชมพูละเลื่ออย่างเด่นชัด ปฏิกิริยาของคนตรงหน้าส่งผลให้ปานตะวันอดใจไม่ให้สัมผัสคนบนล่างต่อแทบไม่ไหว ปานตะวันยกมือขึ้นไร้พวงแก้มนวลนั้นเบาๆอย่างยั่วยวน ปากอิ่มเอิบยิ้มให้อย่างหวานเยิ้ม ซึ่งตอนนี้หัวใจของปานตะวันที่เคยเหี่ยวเฉา ที่ไม่เคยได้สัมผัสคนบนล่างมาแรมปี เบ่งบานพองโตมากล้นเหลือคณา คุณจอยคะ ทำไมหลอกเพลงล่ะคะ เพลงตกใจมากเลยรู้ไหม นึกว่าคุณจอยหกล้มจริงๆนะคะ เอ่ยตำหนิคนใต้ล่างด้วยเสียง ที่สั่นนิดๆ ด้วยตอนนี้อารมณ์วาบหวามได้กลับมาเกาะกุมหัวใจของเธออีกรอบ เมื่อดวงตาคู่งามหลุบลงไปเห็นเนื้อนวลนุ่มขาวผ่องของคนใต้ล่างอย่างเต็มตา ความขาวนวลและแรงกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ ช่างเป็นภาพที่น่ามองยิ่งนัก เพลงขวัญพยายามถอนสายตาให้ไปอีกทาง แต่เจ้ากรรม ดวงตาคู่งาม ไม่ยอมทำตามในสิ่งที่เธอสั่งการ เพลงขวัญเธอเป็นอะไรไปนี่ ทุกทีเธอก็หยุดห้ามใจตัวเองได้ตลอดไม่ใช่หรอ แต่ทำไมวันนี้ เธอไม่แม้นจะพยายามขยับตัวออกห่างคนใต้ล่างแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเพราะความละมุนของน้ำที่อยู่รอบกาย ทำให้แรงสัมผัสที่มีต่อกันละมุนในหัวใจ อย่างที่เพลงขวัญไม่เคยสัมผัสมาก่อน ดวงตากลมโตของเพลงขวัญเปิดกว้างเมื่อจ้องมองสองเต้างามอย่างเต็มตา โลกทั้งโลกคล้ายจะหยุดหมุนนาฬิกาแทบจะหยุดทำงาน ทุกสรรพสิ่งนิ่งงัน ไปชั่วขณะ หัวใจดวงน้อยที่เคยแห้งเฉาหมองหม่นกลับเบ่งบานดังดอกไม้ที่ได้ฝน ซึ่งตอนนี้เพลงขวัญรับรู้ถึงกระแสไฟที่วิ่งพล่าน อยู่ทั่วทุกสัมภางกายของเธอได้ดี ประสบการณ์ในครั้งนี้ ทำให้เธอประหวั่นในหัวใจของเธอยิ่งนัก ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ1 ปีที่เรารู้จักกันนี่คะ จอยก็อยากจะทำอะไรให้คุณจดจำจอยไปตลอดนะคะ คุณจอยน่ะ เสียงใสหวานดุจระฆังแก้วผ่านปากบางออกมาอย่างใสหวาม ดูสิคะชุดนอนของเพลงเปียกหมดแล้ว แหวเสียงใส่อีกคนอย่างไม่ค่อยจะเต็มเสียง สัญญาก็เป็นสัญญาสิคะเพลงก็ไม่คิดจะบิดพลิ้วเสียหน่อย ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้ ตำหนิออกไปยังอยากจะให้อีกคนได้คิด และตอนนี้หัวใจดวงน้อยของเธอก็เริ่มสั่นๆขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเพลงขวัญรับรู้ถึง นิ้วบางของคนใต้ล่างกำลังเลื่อนสายเสื้อชุดนอนของเธอ ลงผ่านลาดไหล่บางทั้งสองข้างอย่างง่ายดายด้วยน้ำหนักของตัวผ้าที่เปียกชื้นทำให้ชุดบางมีน้ำหนักมากขึ้น จนต้องทิ้งตัวลงอย่างง่ายดาย เผยเห็นเนื้อนวลนุ่มนิ่มสองเต้างามอย่างเต็มตา สวยงามเหลือเกินค่ะคุณเพลง ปานตะวันเปล่งวลีออกมาด้วยเสียงที่แหบพร่า ที่ตอนนี้ดวงตาคู่งามไม่สามารถละออกจาก เนื้อนวลนิ่มที่โชหลาอยู่ตรงหน้าได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว สายตาคู่งามทำให้เพลงขวัญหวั่นไหวยิ่งนัก แล้วคุณจอย รออะไร อีกล่ะคะ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาค่ะ เพลงเต็มใจ เสียงหวานแหบกระเสา เร้าหัวใจของคนฟังยิ่งนัก คุณเพลง เลี้ยวปากอิ่มขยับเรียกชื่อของคนบนล่างอย่างอิ่มใจ พร้อมกันนั้นก็โฉบปากนุ่มสัมผัสกับปากนิ่มของคนบนล่างอย่างตั้งใจ ลิ้นเล็กซ่านเบียดแทรกเข้าหา การกระทำของหญิงคนรัก ดูเหมือนว่าเพลงขวัญจะตอบรับอย่างเต็มใจ เพเยอปากบางขึ้นเปิดทางให้เลียวปากนุ่มของคนใต้ล่างสอดลิ้นเลียวเข้ามากวาดชิม ทุกรสสัมผัสในโพรงปากนุ่มชื้นแทบทันที สองล่างเบียดกายเข้าหากันด้วยความรู้สึกโหยหาอันอัดแน่น ที่ต่างฝ่ายต่างมีต่อกันมานานนับแรมปี มือข้างหนึ่งของปานตะวันลูบไล้ไปตามแผ่นหลังเล็กบาง อีกข้างขยับไปประคองศีรษะ ที่ปกคลุมไปด้วยผมนุ่มสวยเอาไว้มั่น เพื่อคอยรับแรงที่เกิดจากการจุมพิตที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆของเธอในตอนนี้ ขณะนี้เพลงขวัญเลื่อนมือไปลูบไล้ไหล่บางของคนใต้ล่างอย่างละมุนมือ จุมพิตจากสัมผัสเร่าร้อนที่ได้รับ ตักตวงรสหอมหวานล้ำ จากกันและกันไม่ยอมห่าง ซึ่งตอนนี้เหตุผลใดๆก็ไม่มีผลอีกแล้ว นอกจากนี้ทั้งสองก็ปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นไปตามแรงปรารถนา ดุจดังความฉ่ำชุ่ม จากฝนที่โปรยลงมาปะทะผิวกายบางใสอย่างฉ่ำเย็น เพลงขวัญยังคงไม่รับรู้ ถึงสิ่งใดๆได้ นอกจากจุมพิตและสัมผัสอันแสนซ่านวาบหวาม จากหญิงคนรักอย่างเต็มใจ ปานตะวันเคลื่อนริมฝีปากออกห่างปากอุ่น และเลือนล่างนุ่มอบอุ่นนั้นอย่างตัดใจ คุณเพลงจ๋า เราไป ที่เตียงกันเถอะนะคะ เสียงแหบแตกพร่าเปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่กระเซา ดวงตาคู่งาม มองความงามของพวงแก้มสวย อย่างหลงไหล ที่ตอนนี้แก้มบางกลายเป็นสีแดงละเลื่อ สุดแสนจะเย้ายวน ก่อนที่ปานตะวันจะหลุบตาคู่สวยลงไปมองกีบปากนุ่มที่เผยอออกจากกันเล็กน้อยอย่างลืมตัว ทำให้เห็นไรฟันขาวผ่องสะอาดซี่เล็กๆเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบ เพลงขวัญนิ่งงันแต่สองมือยังโอบกอดที่ต้นคอละหงของคนใต้ล่างไม่ยอมปล่อย เมื่อใบหน้าหวานสวยเงยขึ้นสบตากับประกายตาที่เต็มไปด้วยความ เว้าวอนแสนหวานล้ำของหญิงคนรัก ความยับยั้งชั่งใจที่หลงเหลือน้อยนิดก็ขาดขึง ไม่นานร่างงามสองร่างก็กอดก่ายกัน อยู่บนเตียงกว้างอย่างจงใจ ปากนุ่มของปานตะวันก็โฉบสัมผัสไปที่เรียวปากนุ่มที่เผยอรอรับอยู่ก่อนแล้ว เสียงครวญครางดังขึ้นเบาๆอย่างกระสันซ่าน เมื่อจุมพิตครั้งใหม่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆตามแรงปรารถนา ลิ้นเล็กแทรกเข้าไปสำรวจ กับลิ้นอ่อนนุ่มที่แสนหวาน ซึ่งตอนนี้เพลงขวัญก็ส่งปลายลิ้นตวัดลัดกลึง ตอบปานตะวันกลับไปเช่นกัน ทำให้เกิดแรงสั่นลันจวนในหัวใจ ก่อเกิดขึ้นอย่างทวีคูณจนยากจะถอนตัว การสัมผัสจากกันและกันที่ได้รับ ทำให้สองลิ้นเล็ก พันกันไปมาไม่ต่างกับ เกลียวเชือก มือเล็กของเพลงขวัญไม่อาจวางเฉย เมื่อปานตะวันซุกหน้าลงไปซุกไซ ซอกคอนวลเนียนของเธออย่างหลงไหล เพลงขวัญลูบไล้ปะป่ายไปมา ตามใจปรารถนา ขณะนี้ เจ้าของร่างสวยของปานตะวันก็ไม่คิดจะปัดป้องมือเล็กของอีกคนแม้แต่น้อย ปานตะวันงึมงำหน้าขึ้นกระซิบข้างซอกหู ก่อนเธอจะถูกครอบงำไปด้วยไฟรักไฟอารมณ์ ที่กำลังปะทุครุกรุ่น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไม่มีเสียงห้ามจากคนใต้ล่างแม้แต่น้อย ซ้ำเสียงครวญครางผะแผ่วของเพลงขวัญกับดังถี่ขึ้นเรื่อยๆมากกว่าเดิม ส่งผลให้อารมณ์หวามของปานตะวันกระเจิดกระเจิงอย่างสุดจะห้ามได้ ขณะนี้เชื้อไฟที่ถูกจุดขึ้น จากความโหยหาที่อัดแน่นมานับแรมปี มันโหมแรงจนยากจะมอดดับได้เสียแล้ว ร่างบางของเพลงขวัญสะท้านด้วยความวาบหวามขึ้นมายังหยุดไม่ได้ แรงเสียดสีของสองล่างทำให้หัวใจที่กำลังหวาดหวั่น เกิดความรู้สึกแปลกๆจนทำให้แรงต้านผละแผ่วลงเรื่อยๆเพลงต้องการคุณค่ะคุณจอย เสียงหวานกระซิบตอบคนถามด้วยเสียงกระเซา ปานตะวันรู้สึกตื่นเต้น จนร้อนเผาไปทั่วร่างปฏิกิริยาตอนนี้ของเพลงขวัญ ขยับเบียดกาย แนบคนบนล่างอย่างตั้งใจ สิ่งที่เธอกระทำทำให้หน้าท้องของทั้งสองเบียดกันแน่นแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันก็ไม่ปาน สองแขนของเพลงขวัญโอบรัด ต้นคอของปานตะวันอีกครั้ง เท่านั้นยังไม่พอยังออกแรงกดรั้งให้ปานตะวันโน้มหน้าเข้ามาหาพร้อมกับขยับเบียดกายนุ่มนิ่ม เพื่อสนองตอบด้วยความเต็มใจ ปานตะวันควนเสียงออกมา ด้วยความคลั่งไคล้ ซ้ำยังสั่นสะท้านไปทั่วล่าง เมื่อเห็นกริยาของคนใต้ล่าง ที่แสดงออกว่าต้องการเธอมากแค่ไหน คุณเพลงแน่ใจนะคะ ว่าจะไม่เสียใจทีหลัง ปานตะวันถามย้ำขณะสบประสานสายตากันอย่างเปิดเผยความใน แน่ใจมากที่สุดค่ะ ตอบคำถามของคนบนล่างด้วยเสียงที่สั่นกระเซา ปานตะวันยิ้มออกมาอย่างฉ่ำหวาน ตอบรับกับสายฝน ที่เริ่มเทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว ความชุ่มฉ่ำที่มาพร้อมกับหยาดพิรุณนั้น ก่อให้เกิดความหนาวเย็น จนทำให้หลายคนต้องควานหาผ้าห่มมาคลุมกาย แต่มันไม่จำเป็นเลย สำหรับเพลงขวัญ เพราะ ปานตะวันทำให้เตียงนุ่มของเธออุ่นซ่านจนแทบร้อน และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดค่ำคืนที่หนาวเย็นนี้